มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนกับทางร้านของเราร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะครับขายเฉพาะมือสองแล้วก็ขายเฉพาะรุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้น มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะเป็นกางเกงมือสองสวยแบบเซอร์เซอร์ขึ้นลายเส้นได้แต่เนื้อทรายละเอียดยิบนะฮะกางเกงตัวนี้สวยแบบเซอร์เซอร์คลาสสิกคลาสสิกอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรา ขนาดตามป้าย W 33 L 34 ขนาดวัดจริง L 33 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 7.5 ราคา 1,350 บาท เดี๋ยวให้ดูสีด้านหน้านะครับ ดูสีด้านหน้าไปด้วยนะครับ เนี่ยนะ จะสวยแบบเซอร์เป็นกางเกงมือสองนะครับ เป็นผ้าแตกเนื้อทรายนะ ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อแอดมินเรานะครับ เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการ กางเกงตัวนี้สวยๆแบบเซอร์ๆที่กระเป๋านะครับ ที่กระเป๋าหน้านะฮะจะมีรอย ซุยๆอยู่นิดหน่อยนะทั้งสองข้างก็สวยเซอร์ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบกางเกงมาในแนวนี้นะครับ ไม่ควรพลาดครับกางเกงตัวนี้ สวยเสมอตัวครับสวยเซอร์เพราะว่าเป็นกางเกงยีนมือสองนะฮะเนี่ยนะครับ ขนาดตามป้าย W 33 L 34 ขนาดวัดจริง L 33 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 7.5 ราคา 1,350 บาท รหัส 60 ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อขอดูกางเกงรหัส 60 กับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะ ทางร้านเราจะเปิดขายให้บริการจะมีแอดมินคอยตอบลูกค้าตลอดเวลาทำการหรือ ก็ลองทักถามกันมาดูได้นะก็ตอบตลอดเวลาที่ลูกค้าทักมานั่นแหละฮะถ้าไม่ดึกจนเกินไปนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะกางเกงแต่ละตัวทางร้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายกับแสงธรรมชาติ หรือว่า รูปคลิปวิดีโอนะทางร้านของเรามีให้ดูแบบละเอียดยิบนะทางร้านของเรานะครับ ลูกค้าอยากจะดูตรงไหนนะสามารถแจ้งทางแอดมินผมได้เลยนะฮะอยากจะดูป้ายแคร์ป้าย Red Bat ป้าย Red Tag ป้ายประเก็นต่างๆนะฮะก็สามารถดูได้เลยนะฮะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรตามที่แจ้งไปนะฮะ 0961519525 กางเกงลาย แตกเส้นได้ลายเนื้อทรายสวยๆนะฮะกางเกงตัวนี้นะฮะลูกค้าทุกคน ขนาดตามป้ายเป็นป้ายหนังแท้นะฮะป้ายตรงนี้จะเป็นป้ายหนังแท้ ตัวนี้ป้าย Red Tab ป้าย Red Tab นะจะสกรีนสองหน้าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ายุคหลังๆมานะจะสกรีนสองหน้าจะไม่เหมือนกางเกงยุคงานเก่าๆปีในรุ่นปีพศเก่าๆที่เคยผลิตนะฮะจะสกรีนแค่หน้าเดียวนะฮะตรงนี้จะสกรีนสองหน้านะครับ ทุกคน นี่นะฮะงานปลายขานะฮะแล้วก็งานมาดูงานปลายขากันงานปลายขาจะเป็นงานปลายขาลูกโซ่นะฮะ จะเป็นงานปลายขาเย็บแบบลูกโซ่ใหญ่นะฮะถ้าเย็บแบบลูกโซ่นี้ก็อย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ ถ้าเย็บแบบลูกโซ่ก็คือว่า เราสามารถมั่นใจได้เลยว่า เป็นกางเกงที่ผลิตออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นนะฮะเพราะว่าเครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่เนี่ยนะฮะจะไม่มีตามชุมชนหรือว่าร้านเย็บผ้าเย็บจากตามหมู่บ้านทั่วไปเลยนะเพราะว่า จากชนิดนี้จะมีราคาค่อนข้างจะสูงนั่นเองนะฮะก็เลยไม่มีตามชุมชนนะฮะหรือมีก็อาจจะน้อยนะครับ แต่เท่าที่ทราบมายังไม่เคยเจอนะครับตะเข็บจะเป็นตะเข็บริมโพ้งสีน้ำเงินนะฮะ กางเกงแตกลายเส้นได้สวยๆนะครับ ลูกค้าทุกคนกางเกงตัวนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการสวัสดีครับ